สวัสดีครับครูบี
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าความยืดหยุ่นของระบบประสาทหมายถึงอะไร และมีกี่ประเภท รวมทั้งเรียนรู้ด้วยว่าประสบการณ์และสภาพแวดล้อมมีผลต่อความยืดหยุ่นของระบบประสาท ในตอนนี้เราจะเรียนเรื่องที่ต่อเนื่องว่าประสบการณ์อะไรบ้างที่มีผลต่อความยืดหยุ่นของระบบประสาท รวมทั้งการนำความรู้เรื่องความยืดหยุ่นของระบบประสาทไปใช้เพื่อการดูแล สอนและพัฒนาเด็ก
ค่ะอาจารย์
อย่างที่เรารู้แล้วว่าประสบการณ์มีผลต่อความยืดหยุ่นของระบบประสาท ความยืดหยุ่นของระบบประสาท จึงสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้ดังนี้ 1. ความยืดหยุ่นของระบบประสาทตามประสบการณ์ของการพัฒนาตามวัยของเด็ก 2. ความยืดหยุ่นของระบบประสาทที่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่พบ และ 3. ความยืดหยุ่นของระบบประสาทที่ไม่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่พบ ผมขออธิบายรายละเอียดของความยืดหยุ่นของระบบประสาทแต่ละประเภทต่อไปนะครับ ประเภทแรก ความยืดหยุ่นของระบบประสาทตามประสบการณ์ของการพัฒนาตามวัย หมายถึงการสร้างหรือการเปลี่ยนแปลงของเครือข่ายระบบประสาท ที่เป็นผลมาจากประสบการณ์ที่คนเราพบในสภาพแวดล้อมปกติตามธรรมชาติที่นำไปสู่การพัฒนาตามวัย เช่น การเลี้ยงดูตามปกติที่นำไปสู่การสร้างเครือข่ายระบบประสาทที่ทำให้เด็กยืนเดินและพูดตามวัยที่เหมาะสมได้ ความยืดหยุ่นของระบบประสาทประเภทนี้เปลี่ยนแปลงเป็นปกติไปตามธรรมชาติ หากไม่มีอุบัติเหตุหรือสิ่งใดที่มาขัดขวางการเจริญเติบโตของเด็ก ประเภทที่ 2 ความยืดหยุ่นของระบบประสาทที่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่พบ หมายถึงการสร้างหรือการเปลี่ยนแปลงของเครือข่ายระบบประสาท ที่เป็นผลมาจากประสบการณ์ที่คนเราพบในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากปกติ เช่น เครือข่ายระบบประสาทของเด็กที่ผู้ปกครองพูดได้2ภาษา จะพัฒนาให้เด็กสามารถฟังและพูด2ภาษาได้ การเปลี่ยนแปลงของระบบประสาทประเภทนี้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และสภาพแวดล้อมของแต่ละคน ส่วนประเภทสุดท้าย ความยืดหยุ่นของระบบประสาทที่ไม่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่พบ หมายถึงการสร้างหรือการเปลี่ยนแปลงของเครือข่ายระบบประสาท ที่เป็นผลมาจากการที่ยีนสร้างเซลล์ประสาทและการเชื่อมต่อคร่าวๆในช่วงก่อนคลอด ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงภายหลังได้โดยเหตุการณ์ทั้งภายในและภายนอก เป็นการเปลี่ยนแปลงของระบบประสาทไปตามกลไกของระบบชีวเคมีของร่างกาย ไม่เกี่ยวกับประสบการณ์และสภาพแวดล้อม ดังนั้นสภาวะร่างกายและจิตใจของมารดาระหว่างตั้งครรภ์จึงมีผลต่อความยืดหยุ่นของระบบประสาทของเด็ก
เราจึงควรแนะนำให้คนที่กำลังจะเป็นแม่ให้ดูแลตัวเองให้ดีระหว่างตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และในตอนสุดท้ายของหัวข้อเรื่องความยืดหยุ่นของระบบประสาทนี้ จะมีคลิปวิดีโอเรื่องการเรียนรู้ของลูกในท้องให้ครูบีดูด้วยครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างความยืดหยุ่นของระบบประสาทกับประสบการณ์นั้น ผมอยากจะเน้นว่าประสบการณ์ที่เด็กได้รับและสภาพแวดล้อมที่เด็กอยู่ มีผลต่อความยืดหยุ่นของระบบประสาทของเด็ก และความยืดหยุ่นของระบบประสาทของเด็กนี้ มีผลต่อไปยังพัฒนาการด้านสติปัญญา สังคม อารมณ์ และจริยธรรมของเด็ก เราจึงควรจัดประสบการณ์และสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับเด็ก จากความรู้เรื่องความยืดหยุ่นของระบบประสาททำให้เรารู้ว่ามีช่วงเวลาที่สมองของเด็กยืดหยุ่นได้ดีและสามารถเรียนรู้ได้ไว รูปกราฟนี้แสดงช่วงวัยต่อการกระตุ้นของพัฒนาการสมองเด็กปฐมวัย จากรูปกราฟจะเห็นได้ว่า อัตราการเติบโตของสมองเด็กที่แสดงด้วยเส้นประสีแดงมีค่าสูงสุดช่วงก่อนคลอด และความไวต่อการเรียนรู้เรื่องจำนวนเส้นสีเขียว เรื่องทักษะทางสังคมกับเพื่อนเส้นสีน้ำเงิน เรื่องภาษาเส้นสีเหลือง และเรื่องการควบคุมอารมณ์เส้นสีส้ม ล้วนมีค่าสูงสุด ในช่วงเด็กแรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 3 ปี ดังนั้นช่วงก่อนคลอดและก่อนเข้าโรงเรียนจึงเป็นหน้าต่างแห่งโอกาสที่สำคัญยิ่งสำหรับเด็กที่จะได้รับการพัฒนาด้านสติปัญญาสังคมอารมณ์และจริยธรรม
จากรูปกราฟ แสดงว่าเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีก็สามารถเรียนรู้เรื่องภาษาคณิตศาสตร์สังคมและอารมณ์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เด็กๆสามารถเรียนรู้เรื่องเหล่านั้นได้ โดยมีผู้ใหญ่ช่วยจัดประสบการณ์และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเหมาะแก่วัยให้ โดยเฉพาะเรื่องภาษานั้นเด็กสามารถเรียน 2-3 ภาษาได้ โดยไม่ลำบากเลย เพราะสมองเด็กมีความยืดหยุ่น สามารถรับ2หรือหลายภาษาได้ และที่พูดว่าช่วงอายุ 0-3 ปีเป็นหน้าต่างแห่งโอกาสนั้น หมายความว่าเป็นช่วงที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด พ้นจากช่วงนี้ไปแล้วเด็กยังเรียนรู้ได้แต่ประสิทธิภาพจะสู้ช่วง 0-3 ปีไม่ได้
หนูฟังที่อาจารย์อธิบายแล้ว เข้าใจความสำคัญของพวกหนูที่มีต่อพัฒนาการของเด็กเลยค่ะ เข้าใจความสำคัญของการจัดประสบการณ์และสภาพแวดล้อมที่ดีและเหมาะสมให้กับเด็ก ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ที่ช่วยให้หนูเข้าใจความสำคัญของครูและผู้ดูแลเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี